เอาผ้ามาซักหน่อยค่ะ ซักเสร็จแล้วก็รีดด้วยนะคะ อันนี้เป็นร้านอะไรคะ
ร้านซักอบรีดจ้า
จ้า แพงไหมคะ ผืนนี้กี่บาทคะ
10 บาท
10 บาท โอเค รีดด้วยนะคะ
อ่ะไม่ต้องจ่ายตังค์
อ้าวเอาเขาจะฟรีได้ไงร้านซักอบรีดมันจะต้องจ่ายตังค์
ฟรี ไม่ต้องค่ะ
โอ้
แม่ค้าใจดี
เจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
น้องตอบกัน
อ๋อ เจ้าของร้านชื่อน้องทอฝันนะ มีการรีดด้วยนะคะ รีดมีเสียงด้วยนะคะ อ้าว แล้วเย็บล่ะ เย็บยังไง
ค่ะ
เวลาเย็บผ้าทำยังไงคะ
เย็บก่อนนะ ทำไมไม่ออก
อ๋อ มีเย็บเสื้อผ้าด้วยนะคะ บอกลูกค้ามาเยอะๆนะคะ อุดหนุนหน่อยค่ะ แม่ค้ายิ้มหน่อยสิคะ
เสร็จแล้วต่อไปลูกค้าอื่น
ค่ะ
ลูกค้าชื่ออะไรคะ
อ๋อ อันนี้ชื่อยายปัดค่ะ
ชื่อแม่ยายบอกต้องชื่อแม่ยาย
ชื่อแม่ยาย อ้าวเหรอคะ
นี่ค่ะ
ค่ะ 10 บาทเหรอคะ
ยังไม่เสร็จค่ะเหลืออีกหนึ่ง
อ๋อเหลืออีกผืนหนึ่งนะคะ
ซักผ้าก่อน
ไม่
เหมือน